นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า
เจ้าพี่ ไม่ได้จ้ะ เอ้ยทำไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยเอื้อย เรา เรากลับกันเถอะ
เอ้ยขอโทษเพคะ เอ้ยขอโทษที่ทำให้เจ้าพี่ต้องผิดหวังในตัวเอ้ยอีกแล้ว
เอื้อย ถึงเอื้อยจะทำไม่สำเร็จพี่ก็ไม่สนใจ พี่รักที่เอื้อยเป็นเอื้อย รักผู้หญิงที่ปักดอกไม้ให้พี่วันนั้น
เราให้ แบบนี้สวยกว่า
เฮ้ยทุกคนดูนั่น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ประจักษ์รักแนบแน่นมีแปรพัน ดังความฝัน บังเกิดปาฏิหาริย์ แม้นต้นโพยังรากลึก ดลบันดาล ยกเคลื่อนฐานร่มไม้แม่แผ่ ศรัทธา
เอื้อย เอื้อยทำได้แล้ว งั้นที่เหลือให้ข้าพเจ้าจัดการเองพระเจ้าค่ะ ทหาร มา ไปเร็ว
พวกเจ้าไม่ต้อง เดี๋ยวจะเจ็บตัวซะเปล่า เอ้ย
แม่จ๋า ตามเอื้อยมานะจ๊ะ ตามเอื้อยมานะจ๊ะแม่
ร้อนจริงโอ้โห โอ้ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยร้อนเลย โอ้ โหเกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นเนี่ย
สาธุไม่คิดไม่ฝันว่าเอ้ยจะมีบุญญาธิการถึงเพียงนี้ นี่มันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วอะ
ยกต้นโพไปซะขนาดนี้แล้วดูสิคนในวังยังจะกล้าปฏิเสธเอื้อยอยู่ไหม
เนาะตัวเองเนาะ
จ้า
ใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
เฮ้ย นั่น นั่นแสงอะไร ท่านอำมาตย์เห็นเหมือนเราหรือเปล่า
ข้าพุทธเจ้าก็เห็นเช่นกันพระเจ้าค่ะ
อาวุธศัตรูหรือเปล่า
ศัตรูพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้าเกิดเหตุด่วนพระเจ้าค่ะ
นั่นไงเล่าศัตรูแน่ๆไปเตรียมกองทัพเร็ว
พระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ ต้นโพเงินโพทองกำลังเคลื่อนลอยเข้ามาภายในเขตพระราชวังพระเจ้าค่ะ
ฮะ ต้นโพ นี่เราฟังไม่ผิดใช่ไหม ต้นโพนี่นะ
จะพิจารณาอีกนานไหม
แหม ข้าก็อยากจะใช้เวลากับว่าที่พระมเหสีแห่งเมืองพาราณสีนานๆไม่ได้หรอ
อย่ามาพูดจาลามปามนะ รับรางวัลไปแล้วหลังจากนี้จงจำไว้ว่าเราไม่เคยคุยหรือตกลงอะไรกันทั้งสิ้น
อย่างนั้นก็คงจะยากหน่อย เอาคืนไป ข้าไม่รับหรอก เพราะหนี้ของข้าไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนั้น
พูดมา
หลังจากที่เจ้าได้เป็นพระมเหสี ข้าขอตำแหน่งแม่ทัพใหญ่
คิดว่าข้าจะโง่ปล่อยให้เจ้าก่อกบฏในเมืองที่ข้าเป็นพระมเหสีน่ะเหรอ ตลกสิ้นดี
ถ้าอย่างนั้นเราก็ชั่วตำแหน่งกันทั้งคู่ ลองคิดดูสิ ถ้าพรหมทัต หรือแม้แต่ท้าววิชัยทัตทรงทราบว่า ต้นประกากองเน่า เพราะใครสั่ง คงจะสนุกน่าดู
เราไม่น่าหลงกลคนเจ้าเล่ห์อย่างเจ้าเลย
ช่วยไม่ได้
พระธิดา พระธิดาเพคะ แย่แล้วเพคะ
มีอะไรอีกมีอะไรแย่ไปมากกว่านี้อีก
ต้นโพเงินโพทองเพคะพระสนมเอื้อยขุดขึ้นมาได้แล้วเพคะ
แม่จ๋า แม่อยู่กับเอื้อยที่นี่นะจ๊ะ
ต้นโพเงินโพทอง นี่มันอะไรกันลูก เกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนทำ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของเอื้อยพระเจ้าค่ะ เอื้อยเป็นเจ้าของต้นโพเงินโพทอง อย่างที่ลูกเคยกราบทูลไว้จริงๆพระเจ้าค่ะ
เอื้อยงั้นเหรอ สาวชาวบ้านนะลูก ไม่ พ่อไม่เชื่อหรอก นางหญิงกาลากินีคนนี้ จะมีบุญญาธิการถึงขั้นเป็นเจ้าของต้นโพเงินโพทองได้ยังไงพ่อไม่เชื่อ
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงลูกที่เห็นคนเดียว แต่ยังมีพยานอีกหลายคนที่เห็นด้วย ถ้าหากเสด็จพ่อไม่เชื่อในคำของลูก เสด็จพ่อก็ทรงไถ่ถามทหารของพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ
นี่ลูกกำลังโดนนางหลอกนะ ต้นโพนี้เป็นของพ่อตั้งแต่แรก แล้วมันกำลังลอยมาหาพ่อ พวกเจ้าแค่ไปที่นั่น ในวันที่มันเคลื่อนตัวมาพอดีตั้งหาก ลูก ลูกจะปล่อยให้นางมาฉวยโอกาสนะ ทหาร ช่วยกันดึงต้นโพลงมา เราจะปลูกไว้ตรงนี้
เจ้าพี่
นั่นแหละ ช่วยกันดึงลงมา ออกแรงกันหน่อยสิเอาช่วยกันดึงลงมา เอาเลยออกแรงอีก
ระวังพระเจ้าค่ะ
พวกเจ้านี่มันไม่ได้เรื่องเลยถอยไปท่านอมา มาเดี๋ยวเราจัดการเองเรื่องแค่นี้ทำกันไม่ได้
เสด็จพ่ออย่าพระเจ้าค่ะ
ลงมา
ระวังพระองค์พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่ออย่าพระเจ้าค่ะ
พอต้นนี้มันเป็นของพ่อ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องลงมา <laughs> ลงมา
เสด็จพ่อ
ระวังองค์พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ทำยังไงถึงจะเอาลงมาได้เนี่ย
แม่จ๋า ลงมาเถิดจ้ะ
ระวังองค์พระเจ้าค่ะระวัง
เป็นไปได้ยังไง
หากองค์เหนือหัว ต้องการครอบครองต้นโพนี้ หม่อมฉันจะถวายแด่พระองค์เพคะ เพียงแต่พระองค์เคยตรัสไว้ว่า หากใคร ขุดหรือถอนต้นโพนี้ได้ พระองค์จะมอบทุกๆสิ่งที่คนนั้นปรารถนา มีเพียงสิ่งเดียวที่หม่อมฉันปรารถนาอยู่ตอนนี้เพคะ นั่นก็คือพระทัยที่เมตตาของพระองค์ เราทั้งสอง มีใจที่บริสุทธิ์ต่อกัน และหม่อมฉันขอถวายสัตย์ ว่าจะไม่ทำให้พาราณสีต้องถดถอยเป็นอันขาดเพคะ
แค่นี้เราก็รู้สึกชื่นใจเป็นยิ่งนัก เดินออกมาก็พบต้นโพเงินโพทองเป็นสิ่งแรก ประหนึ่งว่า พระราณสีกำลังจะผลิบาน
หากสิ่งนี้ ทำให้พระองค์พอพระทัย ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับชีวิตหม่อมฉันมากๆแล้วเพคะ
เอ้ย เจ้าลุกขึ้นมาเถิด เอาล่ะ เราอนุญาตแล้ว คำสั่งของเราถือเป็นที่สิ้นสุด เจ้าทั้งสอง จะได้อภิเษกสมรสกัน และเจ้า จะได้เป็นพระชายาของพรหมทัตโดยสมบูรณ์
ได้ยินแล้วใช่ไหม คนที่เจ้าต้องไปขอตำแหน่งแม่ทัพใหญ่น่ะไม่ใช่เรา
สร้อยเส้นนี้สวยไหมคุณเท้า
สวยเพคะ
เราว่าน่าจะเหมาะกับมาริกาในวันอภิเษกกับลูกพรหมทัตนะ
เพคะ
อ้าว มาริกาล่ะคุณเท้าบอกให้มาเลือกสร้อยก็ยังไม่เห็นมาสักที
พระธิดากันแสงอยู่ที่พระตำหนักเพคะ
ร้องไห้ร้องไห้ทำไมต้องยินดีสิที่กำจัดหนังชาวบ้านนั่นออกไปได้
นี่พระมเหสียังไม่ทรงทราบเหรอเพคะ
เรื่องอะไร
มีเรื่องอะไรคุณท้าวพิไล พระมเหสีเนี่ย ประทับอยู่ที่ตำหนัก ยังไม่ได้เสด็จออกไปไหนเลย
พูดออกมาสิอึกอักอยู่นั่นแหละ
เออพระมเหสีเสด็จไปทอดพระเนตรเองเถอะเพคะ
สวย สวยงามมากๆเลย <laughs> เราอยากให้เจ้านะอารักษ์บริเวณนี้ ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นให้มารายงานเราทันทีนะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
อ๋อแต่มีอีกอย่างหนึ่ง ให้ช่างหลวงน่ะ มาปรับพื้นที่บริเวณนี้ให้สวยงามมากๆเพราะว่า จะให้ต้นโพนี้อยู่คู่กับพาราณสีของเราตลอดไป
พระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่
อ้าว
นี่มันอะไรกันนะเพคะ
น้องแสงจันทร์มาพอดีเลย สวยไหม นี่ไงเอื้อยเขาเอามาถวายพี่ <laughs> อ้าวคุณน้าเทพทอง
เพคะ
เดี๋ยวเราฝากจัดการเรื่องเครื่องแต่งกายของเอื้อยในวันอภิเษกสมรสทีนะ
เพคะ
ส่วนคุณท้าวพิไล
เพคะ
ฝากดูแลเรื่องสถานที่ด้วยแล้วกันนะ
เพคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเพคะ ทำไมไม่ทรงปรึกษาน้องบ้างเลย
แล้วน้องเอาต้นโพมาให้พี่ได้ไหมล่ะ
ก็ต้องไม่ได้นะสิเพคะ
นั่นแหละ ก็เพราะว่าไม่มีใครทำได้นอกจากเอื้อยไง แค่นี้ก็น่าจะพิสูจน์ได้แล้วนะ ว่านางน่ะมีบุญญาธิการมากพอ <laughs> คงไม่ต้องบอกน้องมั้ง
มีบุญอะไรกันล่ะเพคะ แล้วเรื่องต้นผกากองที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพไปทั่วพระราชวังล่ะเพคะ เจ้าพี่ทรงลืมเรื่องนี้ไปแล้วเหรอ จะทรงยอมรับนางได้ยังไงล่ะเพคะ
นั่นก็คงเป็นเพราะว่าต้นผกากองมีบุญไม่พอที่จะได้อยู่ใต้ร่มเงาบุญของเอื้อยไง <laughs> อ้าวคุณเท้า นั่งงงกันอยู่ได้ไม่ไปเตรียมการกันล่ะ
เพคะ
เพคะ
สวย สวยจริงๆ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมเลยนะพานทองเอาไปด้วยแล้วแล้วฉันลืมอะไรอีกบ้างเนี่ยอ๋ออย่าลืมซื้อกลีบบัวหลวงเพราะว่าใกล้ถึงวันถวายพระพรแล้วเข้าใจไหมเออทำไปเลยนะทำไปเลยนี่ คนๆไปเรื่อยๆนะเออนี่เอา
พี่เกสรรู้เรื่องหรือยัง
โอ๊ยรู้เรื่องอะไรพี่กำลังยุ่งอยู่คนไปก่อนเลย
ก็พระสนมเอื้อยอ่ะจะได้มาเป็นพระชายาเอื้อยจริงๆแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอ ข้าดีใจกับพวกเองทั้งสองคนด้วยนะเพราะว่าจะได้ไปรับใช้ว่าที่พระมเหสีมีบุญมีวาสนายิ่งนัก เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนสอนพวกเองทั้งสองคนตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยให้สมกับเป็นนางข้ารับใช้ในวังหลวง ดีใจด้วยนะ
ขอบใจจ้ะพี่เกสร
ใช่ ดีใจจังเลย
โอ๊ย
ดีใจด้วย
เสียงดังน่ารำคาญ หน้ามันไส้นะดีใจเหมือนปลากระดีได้น้ำอุ้ยอย่างน้อยก็ได้น้ำแหละว่า นั่งกิน แล้วนี่จะเอาน้ำไปถวายพระธิดาเหรอนี่ถ้าพระองค์จิบน้ำชาเสร็จเนี่ยเจ้าก็เตรียมเก็บของให้พระธิดาและเสด็จกลับบ้านได้เลยนะ น้อย ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก หัวล้อที่หลังดังกว่าเคยได้ยินไหม
ทำไมมาคนเดียว คุณท้าวพิไลล่ะ
คุณท้าวกำลังเตรียมสถานที่เพื่อจัดงานอภิเษกในวันพรุ่งนี้เพคะ พระธิดา พระธิดาจะเสด็จกลับ
เราไม่กลับถ้าเรากลับเราจะเอาหน้าที่ไหนไปพบเราวงศานุวงศ์ คืนกลับไปเราก็จะถูกพี่ชายดูหมิ่นและพี่สะใภ้ย่ำยีศักดิ์ศรี ยิ่งเสด็จพ่อได้ทรงมอบหมายให้เราอยู่ที่นี่ แล้วเราไม่สามารถยืนหยัดได้ตามที่ทรงโปรดเกล้า แล้วชีวิตนี้เราจะเหลืออะไร
เหลือมาลีไงเพคะ หม่อมฉันถวายการดูแลพระธิดามาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ไม่ว่ายังไง มาลีก็จะอยู่ข้างๆพระธิดานะเพคะ
เราไม่ต้องการนางรับใช้เราต้องการเจ้าพี่พรหมทัตได้ยินไหม ไปเอาน้ำร้อนมาให้เรา
สงสารลูกของแม่จริงๆเลยทุ่มเททำงานซะจนแทบจะไม่มีเวลาได้พักแต่คนที่ควรรอคอยกลับเอาเวลาไปเลิงล่ากับชายอื่น
แต่นี่ไม่ใช่เวลานะพระเจ้าค่ะ
ก็ไปดูให้เห็นกับตาสิจ๊ะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
เอาให้นางกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ไม่ติดพระตำหนักดูสิว่านางจะยังอยู่ได้ไหม
ฉันจะไม่มีวันยอมปล่อยให้แกมีความสุขเด็ดขาดฉันจะรอคอยให้แกกลับมาทุกวันจนกว่าแกกับฉันจะตายกันไปข้าง
สงสารแต่แม่ปลาบู
อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย